เมื่อยบ่
อีเน
<laughs> อีกหนึ่ง
<laughs>
คนเมนูสำหรับมื้อนี้ก็คือมี ประมาณนี้เนาะทุกคน สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็เฮามาไฮ่มาสวนอีกแล้วเนาะทุกคน มานาของลุงเนาะทุกคน มื้อนี้คือตั้งใจมาตีข้าว คือบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีที่ได้เฮ็ดหลายๆอย่างที่บ่เคยเฮ็ดมาก่อนเนาะ บ่ว่าจะเป็นปลูกข้าว ตีข้าว ปลูกอิหยังต่างๆเนาะ ไปสวนไปไฮ่ไปหยังเนาะทุกคน สิ่งที่แบบบ่เคยเฮ็ดมาโดนก็ได้เฮ็ดเบิดเนาะ เพราะว่าอันเป็นยุคโควิดนะทุกคน <laughs> หยุดงานแล้วก็แบบเฮาก็ต้องได้อันแบบว่าใช้ชีวิต กลับไปใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมคือเก่าหั้นนะ ต้องได้เฮ็ดทุกอย่างเลยทุกคน แล้วก็บ่มีมื้อพักเนาะ บ่ปาดยางก็ตัดอ้อย บ่ตัดอ้อยก็ปาดยาง แล้วก็ตีข้าวตีน้ำ ประมาณนี้เนาะทุกคน มื้อนี้คือมาตีข้าวอยู่สวน อยู่นาของลุงเนาะ นี่ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังเอาจักรลงอยู่เนาะทุกคน เฮาจะตีด้วยจักรน้อยๆของเฮาเนาะ ปกติแล้วอันคนอาข่ามักตีเอาอันไม้เนี่ยก็ไม้พายอันนั้นตีเนาะทุกคน แต่ว่าปีนี้คือเฮาสิมาเอาจักรตัวนี้มาตีเนาะ บ่ฮู้ว่าสิแล้วไวหรือแล้วช้าเนาะ มาเบิ่งกันเนาะ ตอนนี้ก็ตีไปแล้วนี่ ตีไปแล้วครึ่งหนึ่ง แล้วก็ยังเหลือแต่สองกองเท่านั้นเนาะ เป็นข้าวเหนียวแล้วทุกคน มื้อนี้คือเฮามาตีข้าวกันเนาะ แล้วมาชมกันว่าการตีข้าวอยู่ลาวเฮาน่ะเป็นแนวใดเนาะทุกคน โอเค ค่อยเจอกันตอนเฮาตีข้าวกันเนาะทุกคน ตอนนี้คือเฮาสิไปเอาจักรลงซ่วย หรือว่าเอาจับของจับเครื่องอิหยังซ่วยอันน้าๆเขาเนาะ อันนี้คือเถียงเด้อทุกคน คืออยู่บ่อนนี้เฮาเคยมาปลูกนาเนาะทุกคน เคยมาปลูกนาเทื่อหนึ่ง ตอนแล้ว เทื่อแล้วเนาะ เมื่อจักเดือนก่อนวะ ประมาณเดือน 6 นี่แหละ ตอนนี้คือสิมาตีข้าวกันเนาะทุกคน นี่คือบรรยากาศตอนเช้าประมาณ 7 โมงปลายเนาะทุกคน ทางไกลหน่อยนึง ขี่รถจักรมาประมาณ 30 ปลายนาทีเนาะทุกคน ก็เลยมาฮอดช้า นี่เขาเจ้ากำลังเอาจักรลงอยู่ เพราะว่าเขามานาบ่ได้เนาะทุกคน ก็เลยต้องได้เอาแบบนี้ แล้วก็พู้น เฮาสิไปตีพู้น แดดแฮง นี่ทุกคน เมื่อกี้คือเฮาอุ้มจักแต่พู้นมาไว้อยู่นี่เนาะทุกคน โคตรเมื่อยเลย นี่จักของเฮาก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน กำลังเกียมตีข้าวกัน มื้อนี้มากันจักคน สอง สี่ หก เจ็ดคน มาเบิ่งกันว่าเฮาสิตีแล้วจักโมง มีสองกองเท่านั้น นี่กองข้าวของเฮาทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮาตีกองหนึ่งแล้วแล้วเนาะทุกคน ใช้เวลาบ่ฮอดชั่วโมงเนาะ 30 ปลายนาทีเนาะทุกคน แล้วก็อันนี้คือเศษเหลือที่นี่ตกค้างไว้ เฮาก็จะเก็บเฟืองออกดีๆ แล้วก็เฮาสิหวี เอาหวีมาหวี เอาแต่ตัวที่ยังมีข้าวหั้นเนาะ เปลือกข้าวนะทุกคน เอาตัวนั้นออกเนาะ กองหนึ่งได้ประมาณจักเป๋า อิสิ อันนี้เป๋าอะ ห้าเป๋า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าเป๋าทุกคน ตอนนี้คือเฮาสิเอาอยู่หั่นอีกก่อน บ่ว่าสิได้อีกเป๋าหนึ่งบ่ นี่ทุกคน อันนี้คือหวีอาข่าเด้อ เขาเจ้าเฮ็ดเอง เอาไม้ไผ่ไม้ซางอีหยังเฮ็ดเองเนาะทุกคน แล้วก็เขาจะหวีตัวที่แบบอันบ่มีข้าวอยู่ในหั้น ตัวที่เปลือกข้าวกินบ่ได้หั้นออกเนาะทุกคน ตอนนี้คือวีเข้าเนาะทุกคน คือเมื่อกี้ข่อยวีนะมันบ่ได้ <laughs> เพราะว่าบ่แม่นมืออาชีพแล้วก็บ่เคยวีแบบนี้เด้เนาะทุกคน นี่เบิ่งหน้าเพิ่นเฮ็ดบักคัก แบบนี้เลย วีจนเปลือกที่มัน อันนั้นออกเลยเนาะทุกคน เปลือกที่มันเศษเหลือ เปลือกที่มันบ่มีข้าวอยู่ในหั้นนะ วีแล้วหมดแล้วเนาะ ตัวที่บ่เอาออกไปหมดแล้วทุกคน แล้วก็ตักข้าวมาใส่ เป๋าข้าวนี่กระสอบนี่เนาะทุกคน ช่วยกันทำ คนละนิดคนละน้อย <laughs> โอเคทุกคน ตอนนี้คือมาต่อกองที่สองแล้ว สิให้แล้วภายใน 11 โมงเนาะทุกคน มื้อนี้คือแล้วไว แล้วก็กินข้าวกับเพื่อนเลย นี่กำลังสิเริ่มโตที่สองเด้อทุกคน กองก็บ่ได้ใหญ่ ธรรมดาซื่อๆ ก็เลยแล้วไวเนาะทุกคน
อันนี้แม่นยังทุกคน
มากันหลายคนเติบเนาะทุกคน เป็นครอบครัวลุงเนาะ เป็นลูกของลุงหมด ลูกลุงมีเจ็ดแปดคนเนาะทุกคน อันนี้คือลูกของน้าเนาะ ชื่อหยัง แนะนำชื่อเลย
มีซู
มีซูเนาะ
มีโตเด้อ
อันนี้มีโตเด้อทุกคน
ซอเด้อ
อาวุโสเด้อ แล้วก็อามือเด้อ <laughs> อันนี้เป็นน้าเนาะ นี่ พาสาวๆ มานำเนาะทุกคน อันนี้เป็นหลานหมดทุกคนเลย
คอยเด้อ
เอิ้นว่าน้องก็ได้ เพราะว่าลูกของน้าบ่าวเนาะทุกคน เป็นน้องชายของอีแม่
อันนี้
ชื่อคือ คนอาข่ามันจะมีชื่อขึ้นต้นด้วย มีหมดเนาะ ครอบครัวของเฮาเนาะทุกคน คือข่อยมีตู แล้วก็อันนี้มีซู มีโต อันนี้คืออาบู อาบูเซาะ <laughs> ทุกคน ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้คือเฮาพากันสิตีข้าวอีกกองหนึ่งเนาะ กำลังเกียม สู้ๆ <laughs> ต้องให้มันแล้วมื้อนี้ ภายใน 11 โมงไป ทุกคน ตอนนี้คือฮอด 11 โมงไป 9 นาทีแล้ว แล้วก็เฮาก็ตีแล้ว แล้วสำเร็จแล้ว ได้จักเป๋า นับเบิ่ง นับเบิ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 12
อยู่นี่ อยู่นี่จักเป๋า
อยู่นี่
สอง สี่ หก หกเป๋าเคิ่งเนาะ ได้หกเป๋าเคิ่ง แล้วก็ยังบ่ได้หวีอันนี้เทื่อ ถ้าว่าหวีโตนี้น่าจะได้ประมาณเจ็ดแปดเป๋าเนาะทุกคน สำหรับกองนี้ แล้วก็กองหั้นประมาณเจ็ด ได้เท่าไหร่ 15 เป๋าแม่นบ่ 15 เป๋า อีกหนึ่งก็เป้ไปคนละเป๋าแล้วก็แล้ว แล้วก็ส่วนที่เหลือแม่นให้น้ากับอา น้าเขาเจ้าเป้เนาะ เพราะว่าเด็กน้อยคือเฮานี่เป้ได้คนละอันเนาะ <laughs> อันนี้คือตั้งใจมาเป้ข้าวโดยเฉพาะเลยทุกคน ตั้งแต่เกิดมาตอนนี้ก็ฮอด 20 ปลายปีแล้วทุกคน ยังบ่เคยเป้ข้าวจักเทื่อ แล้วก็มื้อนี้คือสิมาเป้ข้าวให้ทุกคนได้เบิ่งกัน ว่าเฮาสิแพ้บ่เนาะทุกคน อีแม่จ่มอยู่ ว่าเกิดมาบ่เคยเป้ข้าว มื้อนี้ไปลองเบิ่งเนาะ คือเฮามาลองเบิ่งเนาะทุกคน มาเบิ่งกันว่าเฮาสิเป้ได้บ่ นี่คือบ่แม่นข้าวเหนียวเนาะ ก็เลยว่าต้องได้เอาไม้ตีเอาเนาะทุกคน แบบบ่อยากให้ปนกับข้าวเหนียวนะ มีแต่อีกเดียวที่เขาเจ้ายังบ่ตีแล้ว คือเมื่อกี้เอาไว้อยู่เทิงอันกองข้าวหั้นนะทุกคน มีประมาณนี้เนาะ ก็เลยให้มีโต้เป็นผู้ตี คือสมัยแต่กี้เนาะ แต่กี้อันพวกข้อยยังบ่เกิดหั้นนะ เขาเจ้าก็เอาไม้ตัวนี้ตีเนาะ อีแม่กับอันพ่อเฒ่าเขาเจ้าได้ยิน เขาเจ้าว่าแบบนี้แหละ เขาเจ้าเอาแบบนี้ตี ตี ตีจน โอ้ กว่าสิแล้วบ่แม่นง่ายเด้อทุกคน ตีให้มันหล่นหมด แล้วก็จึงวีวีวี แล้วก็ใส่เป๋า นี่ยกจักรไปไว้ โอ้ ตอนนี้คือหวีข้าวอีกเทื่อนึงเนาะ เฮาสิเป้ข้าวด้วยตัวนี้เนาะ นี่ อันนี้เฮ็ดมาด้วยเป้ข้าวโดยเฉพาะเลย ตอนนี้น้องเขากำลังเป้อยู่ สิลองเบิ่งว่าเฮาสิแพ้เขาคือเขาบ่ โอ้ อุโซ พี่เชื่ออุโซ เขาหยัง อ๋อ เขาน่าเพียวซะ วันนี้น้องมีชูกำลังเป้ พี่ชื่อแม่เป้า นางสาวมีโตเป้ โอ้ แข็งแรงมากเลย คือน้องเขาแข็งแรงกว่าเฮาหลายเท่านะทุกคน อันนี้คือนางสาวมีโต หาก็ได้ 15 ปี เฮายัง 20 ปลายปียังบ่แพ้ <laughs> คือสำหรับเฮามันจะหนักๆ ทุกคน <laughs> เขาเจ้าเฮ็ดเวียกแต่น้อยนะทุกคน แบบ คือหลานน้องๆ เขานี่ออกเฮียนหมดแล้ว เฮียนจบ ป.5 แล้วก็ออกเฮียนหมดเนาะทุกคน เพราะว่าบ่มีทุนเฮียน แบบบ่มีเงินเพียงพอนะ พ่อแม่เขาเจ้าเลี้ยงบ่ได้เนาะ ต่างคนต่างใหญ่แล้ว แล้วก็ให้เขาเจ้าเฮ็ดเวียกเฮือน เฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่ ก็เลยให้ออกเฮียนหมด เดี๋ยวนี้กลายเป็นอาชีพของเขาแล้ว เขาก็เฮ็ดเวียกทุกมื้อทุกมื้อ แล้วก็อันนี้เป็นเอื้อยของนางสาวมีโต อันนี้ชื่อมีชูเด้อ มีชู เขาเมียชู
มาจะล่ำขนาด
โอ้ <laughs> แข็งแรงอยู่แล้ว โตใหญ่ๆ ครั้งแรกของเฮา มาเบิ่ง
<laughs>
คาร์ลตะเขา
อืม
听见没啦？
อืม
เอ้ย
แต่งับเพียหลาย
我去那个去那，我去不去。
นี่เขาเปมาใส่รถสามล้อนี่เนาะทุกคนเต็มแล้ว <laughs> ได้15เป๋าไหมน่ะ เมื่อยบ่
อีเน
<laughs> อีหนึ่ง <laughs> แข็งแห้งเอาซอยเมื่อยบ่
ไม่
<laughs> อันนี้ตัวเล็กตัวน้อยจอยๆก็เลยเมื่อยเนาะผู้นี้คือ <laughs> ส่วนใหญ่ แล้วพามา <laughs> แล้วก็อันนี้ผู้นางสาวมีโตเมื่อยบ่
ไม่
<laughs> คือสิบ่เมื่อยเลยสองพี่น้องนี่ใหญ่ๆแข็งแรงสุดเบิ่งไป
我ถือยังไง
อืม
我ถือยังไงตู
สำหรับข่อยก็เมื่อยคือกันเนาะทุกคนเตะแต่ เป่าเดียว <laughs> เขาในคนละสองเป่าสองเป่าเมื่อแต่ว่าข่อยเป่าเดียวทุกคน
我是帮我要跟你报我。那是帮我呢。
เนาะสิบ่ละ <laughs> อาวุโสก็สองสามเป่านี่ก็สามเป่าว่าซั่นข่อยเป่าเดียวเพราะว่า
สองเปา
เกือบสิเป็นลมเลยทุกคนเมื่อกี้คือเกือบสิติดดินแล้วนะเพราะว่าเขายังแบบบ่เคยเปะจักเทื่อเป็นครั้งแรกของเฮาเนาะแล้วก็บ่ได้เฮ็ดเวียกคือเขาทุกมื้อทุกมื้อนะ <laughs> ก็เลยบ่แพ้คือเขา เต็มแล้วเต็มแล้ว ตอนนี้คือหน้ากำลัง หน้าโตกำลังแต่งกินอยู่แล้วทุกคนอยู่พุ่น อยู่เถียงนา แดดฮ้อนฮ้อนทุกคนมื้อนี้ บรรยากาศดีดี โอเคทุกคนตอนนี้คือได้เวลากินข้าวแล้ว ตอนนี้ก็ 12โมงไป2นาทีเนาะ
เบอร์
แล้วเวียกแล้วเราก็มากินข้าวกัน
你这个
<laughs> ลานๆแต่ละคน
ดูมา
นี่ทุกคนเมนูสำหรับมื้อนี้ก็คือมี
我东西。
ประมาณนี้เนาะทุกคน อันนี้คือส้มหมูปลาเด้อ
啊，不多。
สิ้นส้มหมูปลาแล้วก็อันนี้คือปลาเค็ม แล้วก็ผักกาดส้ม
ปลาทูเค็ม
ช่วงนี้คือเฮ็ดเวียกต้องมีผักกาดส้มเพราะว่าแดดร้อนแฮงแล้วก็แกงผักกาดสิประมาณนี้3-4เมนูเนาะทุกคน
ก็เหมือนจะชัว เด็ก
บ่ถากันเลยเนาะซุนน่ะ
刚我走是谁的？
<laughs> สาวๆกินข้าวกัน
我没得分的。
啊没得。
我刚我走。
巴萨卡都不要不。
没，那谁？我管去吃几这个，我慢慢点说啊，不懂。
อาแม่ก็จะแต่ปะ <laughs> กินข้าวหลายๆจึงมีแฮง
啊，大家这个都这样的。
กินข้าวเลยพี่น้อง มามามากินข้าวฟัก แล้วก็สมหมู หมูป่าเนาะ
หมูป่า <laughs>
มาเลยพี่น้องแซ่บแซ่บ
ตัวตาเนี่ย อันนี้คือหน้าอันนี้ก็หน้า มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ เดี๋ยวนี่
จะให้คือ พ่อเป้า
แซ่บบ่ แซ่บ ได้ดิอันนี้คือส่งหมูป่าเด้อทุกคน นี่แซ่บๆ อร่อย
ถ้าจะมาเหรอ
แล้วก็อันนี้คือปลาเค็ม เค็มเค็มเค็มเกลือ อันนี้คือผักกาดส้มฝีมือของ แม่เฒ่าข่อย อันนี้แกงผัก ฝีมือของใคร
ของข้า
ของหน้าโต
ของข่อยเอง
โอเคตอนนี้คือกินข้าวก่อนด้วยทุกคน เวลากลับบ้านแล้วทุกคน แล้วเวียกแล้วการกินข้าวกินน้ำแล้วเราก็พากันกลับเฮือน นี่ซื้อน้ำมันเอสซัง ไป เพื่อไปใส่อยู่เฮือนอยู่บ้านเนาะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้คือบ่ได้ออกจากบ้านเนอะจากว่าเฮาสิไปสวนเท่านั้น เนาะ โอเคทุกคนถ้าใครมักคลิปแบบนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายโอ้ยจ้ะบ๊ายบายสิเนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>
วันนี้
นี่เขาเจ้าขี่รถสามล้อมา แล้วเขาขี่รถจักรมาเนาะทุกคน บ๊ายบาย <laughs>